สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ามาเสียงมาเสียงมาเสียงมาเลยจ้า ตายแล้ววันนี้ทุกคนมากันอุ่นหนาฝาคั่งมากเลยนะคะ ด้านหน้าด้านในนะคะ ด้านหลังเสียงเป็นยังไงจ้าด้านหลัง เลิศมากนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ AjiPanda Village by อายิโนะโมะโต๊ะค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเปิดบ้านนะคะของ AjiPanda นะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมนะคะสนุกสนุกนะคะน่ารักน่ารักนะคะให้ทุกท่านค่ะ ได้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะและยังมีของรางวัลค่ะ มาให้ทุกท่านนะคะ ได้ลุ้นกันอย่างมากมายด้วยนะคะ และไม่เพียงเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะเรายังมากับสองหนุ่มด้วย นั่นก็คือ เสียงดังได้กว่านี้ไหมนั่นก็คือ ได้เจอกันแน่นอนนะคะกับสกายนานีนะคะ วันนี้ไม่ธรรมดาทุกคนค่ะเพราะว่าจะมาปรุงเป็นเมนูยำสุดพิเศษด้วยนะคะ และจะมีผู้โชคดีนะคะ ที่ได้ลองลิ้มชิมรสยำนะคะที่สกายนานีนะคะ ได้ปรุงกับมือด้วยเช่นเดียวกันนะคะยังไม่เพียงเท่านั้นค่ะ วันนี้ค่ะในตอนท้ายนะคะประมาณทุ่มครึ่งนะคะ จะมีคอนเสิร์ตนะคะจาก6หนุ่ม PROXIE ด้วยนะคะหลายท่านนะคะ ก็รอติดตามต่อได้เลยนะคะห้ามพลาดค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปถึงกิจกรรมสุดฟินของ